ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในข่าวของ LUNA ด้วยกัน โอเคครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ LUNA Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ สองถึงสามสิบ วันก็สามารถเข้าไปฝากได้ แล้วก็หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนนะครับ มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็นะครับ ตอนนี้เหลือสองที่นั่งนะครับ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ถ้าเกิดกระทิงแล้วก็ตัวใครตัวมันละกัน ผมก็อาจจะมีการปรับค่าเรียนเพิ่มนะครับ ตอนตลาดกระทิงก็แจ้งเอาไว้ประมาณนี้ โอเคนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ LUNA ด้วยกันนะ ตอนนี้ฟอร์มเนี่ยก่อนที่ Bitcoin จะร่วงอ่ะนะครับ ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน เนี่ยนะ มันก็จะมีเรื่องของอ่า pattern ของมันเนี่ย มันออกเป็น Bullish Divergence นะครับ คือตัวของ LUNA สอง นะ ออกเป็น Bullish Divergence แน่นอนนะครับ เขาบอกว่า LUNA สอง เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นราคาประมาณ เก้าจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์นะครับ จะตามมาหรือไม่อันนี้ไม่รู้นะ แต่ผมเชื่อว่าการขึ้นอันเนี้ยมันจะเป็น pattern อันแรกนะครับ ที่ราคาเนี่ยจะกลับคืนมาได้ตอนตลาดกระทิงนะ แต่ pattern อันที่สองที่ขึ้นไปถึง สองร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอล สองร้อย ดอลเนี่ย อาจจะต้องรอคดีของโดคอนนะ ซึ่งเหรียญเนี้ย ผมบอกประมาณนี้นะครับ ว่าคุณถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบ ไม่ได้อยากจะถือไม่อยากจะยุ่งเกี่ยว อย่าไปเสียเวลากับมันนะครับ มันไม่มีประโยชน์ ไปหาเหรียญที่ดีดีกว่าเนาะ เพราะบางทีเนี่ย เดี๋ยวนี้เราต้องพูดอย่างนี้นะครับ ว่าเราหาเหรียญดี บางทีเนี่ยคนเข้าไปเยอะนะ แล้วปัญหาคือมันไม่ขึ้นให้คุณ เปอร์เซ็นต์การขึ้นให้คุณมันไม่คุ้มนะครับ ผมถึงหาเหรียญพวกนี้นะ พวกเหรียญเก้าเก้ากากๆเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นไปเนี่ย มันจะมันจะสร้างผลกำไรให้คุณเนี่ยอย่างงามเลยนะ ราคา LUNA อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง ดอลลาร์นะครับ โดยมีปริมาณ หกจุดเก้าหนึ่ง ล้านดอลลาร์นะ หลังจากมีกิจกรรมการซื้อขายสูงสุดที่ แปดร้อย ล้านดอลลาร์ เมื่อต้นปีนี้นะครับ โทเค็นดั้งเดิมของ TERRA หรือ LUNA กำลังแสดงถึงสัญญาณนะ ความแตกต่างลันนะครับ โดยอันเนี้ยเขาเรียกว่า Relative Strength Index ก็ชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็มีการแบ่งแยกอย่างต่อเนื่องนะครับ ระหว่างการเคลื่อนไหวของราคาและ อาร์ เอส ไอ แสดงให้เห็นว่าแรงกดดันในการขายลดลงแล้ว คือแทบจะไม่มีแล้วนะ เพราะราคามันต่ำแล้วนะครับ ฉะนั้นการพัฒนาเนี้ยบ่งชี้ถึงการสูญเสียการครอบงำนะครับ และขณะที่ bullish เนี่ยกำลังวางตำแหน่งนะครับ เพื่อจะควบคุมกระแสนะ เพราะว่าแรงขายเนี่ยมันมันไม่มีแล้วแหละนะครับ คือตัวเนี้ยในการเก็งกำไร เพราะว่าอ่ามันเทเนี่ยมันเทตาม Bitcoin เท่านั้นเองนะครับ ที่ลงไปถึง ศูนย์จุดสามศูนย์ เขาบอกมันเป็น Bullish Divergence อาร์ เอส ไอ ก็ส่งเสริมแนวโน้มการกลับตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ซึ่งเป็น Oscillator นะครับ แล้วก็เป็นโมเมนตัมการแสดงการเปลี่ยนแปลงแบบกระทิงด้วยนะครับ เนื่องจากการเคลื่อนไหวของราคาของ LUNA ก็ขัดแย้งกับการอ่านค่า อาร์ เอส ไอ ที่ลดลงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยโดยทั่วไปก็เป็นความแตกต่างเนี้ยเกิดขึ้นนะครับ เมื่อการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยขาลงไม่สอดคล้องกับตัวบ่งชี้ทางโมเมนตัมนั่นเองนะ ซึ่งส่งสัญญาณถึงความกดดันในการขายนะ และในมุมมองเชิงลึก ถ้าเกิดมีคนนักวิเคราะห์คนหนึ่งชื่อเจวอนมาร์กนะ ก็ชี้ไปถึงแนวโน้มนะครับ ขาลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ตามมาด้วยการปรับฐานระยะสั้นในปี สองพันยี่สิบสาม นะ และก็รูปแบบลิ่มที่ลดลงด้วยการปรากฏขึ้น ซึ่งนำไปสู่การรวมตัวชั่วคราว ก่อนที่จะมีการเคลื่อนไหวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ และยังคงต่ำกว่าราคา หนึ่งจุดศูนย์ ดอลลาร์นะ แล้วโมเมนตัมที่ลดลงของ อาร์ เอส ไอ ก็บ่งชี้ถึงความแตกต่าง และบ่งชี้ถึงความแตกต่างในระยะยาวนะครับ ซึ่งสะท้อนให้ถึงแรงกดดันการขาด ขายที่เป็นขาลงนะครับ ที่อ่อนตัวลง และการขาดโมเมนตัมขาขึ้นที่สำคัญในตลาดด้วยนะ ฉะนั้น เจวอนมาร์ก เนี่ยบอกการทะลุที่ได้รับการยืนยันคงจำเป็นสิ่งที่มากๆเลยสำหรับเหรียญของ LUNA นี้ ในการเริ่มต้นการเคลื่อนไหวที่สูงขึ้นอย่างมากนะ ฉะนั้นเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยการเปลี่ยนแปลงแบบกระทิงเนี่ยตามไปด้วยการฝ่าวงล้อมก็ประสบกับความสำเร็จนะครับ ส่งผลให้ราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ในสินทรัพย์หลายรายการหากสภาวะตลาดกระทิงเนี่ย ยังคงควบคุมและป้องกันนะครับ การกลับตัวของ LUNA ก็อาจได้รับแรงกดดันในการซื้อที่เร่งตัวขึ้น นะ อาจจะมีข่าวอะไรเกี่ยวกับโดคอนเนี่ยออกมาอีก นะครับ สินทรัพย์ก็จะขยับไปที่ราคา เก้าจุดหนึ่ง ดอลลาร์ ตามที่เขาคาดการไว้นะ ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้น ท่าน เก้าจุดหนึ่งหนึ่งสอง ดอลลาร์เนี่ยก็คือขึ้นประมาณ สองร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โครงสร้างเนี่ย เรื่องของตลาดกระทิงก็ยังไม่ได้หายไปไหน นะครับ คือมันน่าจะเป็นตลาดกระทิงแล้วแหละนะ แล้วก็บอกว่าซึ่งเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด เท่าจากตำแหน่งปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงของราคาตลาดก็ควบคุมไปด้วยโมเมนตัมการซื้อที่ต่อเนื่องนะครับ จะต้องสอดคล้องกัน ในให้มีการคาดการณ์ที่เป็นจริงนะครับ เมื่อมีการสังเกต ความเคลื่อนไหวของราคาตลาดนะครับ ตามข้อมูลของ CoinGlass เนี่ย เขาบอกว่า ประมาณการซื้อขายเนี่ยของ LUNA สูงถึง แปดร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ นะ โอ้โห คือสูงมากเลยนะ นะครับ แต่ราคามันโดนกดไม่ยอมให้ไป พร้อมด้วยราคาที่ลดลง สองจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ที่มาจาก CoinGlass นั่นเอง จากนั้นประมาณซื้อที่เพิ่มขึ้นในเดือนกุมภาและมีนา ก็สะท้อนเห็นถึงกิจกรรมซื้อขายที่เพิ่มขึ้นท่ามกลางราคาที่ลดลงนะครับ เดือน ต่อมาเดือนมีนาคมก็ผันผวนลดลง โดยราคานะครับ ก็ทรงตัวอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับ ในขณะที่ ราคาของ LUNA อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง ดอลลาร์ โดยมีปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ หกจุดเก้าหนึ่ง ล้านดอลลาร์นะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นคดีของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะ ประมาณวันศุกร์ นะครับ ก็ได้บรรลุข้อตกลงกับ เค ไฟว์ Global นะครับ ซึ่ง อันเนี้ยแต่งตั้งโดยอดีตผู้ช่วยของ อ่า ไฮลารี คลินตัน นะครับ แล้วก็แก้ไขคดีการฟ้องร้องด้วย นะ การล้มละลายที่ได้ฟ้องบริษัท ในเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับ คดีดังกล่าวก็พยายามขอเงินคืนถึง เจ็ดร้อย ล้าน ดอลลาร์ นะ ในการลงทุนก็ถูกกล่าวหาว่า ทำด้วยกองทุน F เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มีการยักยอกบริษัทไม่ได้เปิดเผย เงื่อนไขการเงินก็เป็น ของ ข้อยุติคดีนะ ก็เตรียมตัวนะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ อีกหน่อยเดี๋ยวจะมีการฟื้นกิจการนะ นะครับ ก็ อันนี้ต้องดูด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะเหรียญ เอฟ ที ที เหรียญ Petty Pengu นะครับ ก็จะเกี่ยวกัน นะ ก็อยู่ที่ว่าเม็ดเงินคุณพอกับเหรียญตรงไหนเท่านั้นเอง อ่ะนะครับ มาดูข่าวทั้ง Coinbase มั่งในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะต้นปีนะครับ เขาบอกว่าเขาเตรียมตัวที่จะ list เหรียญคริปโตใหม่นะครับ ขนาดใหญ่ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ รายการในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพียงอย่างเดียว ฉะนั้นการเคลื่อนไหวเนี้ยมีแนวโน้มที่จะกระตุ้นให้ปริมาณการซื้อขายเนี่ยพุ่งสูงขึ้นและผลักดันให้ราคาพุ่งสูงขึ้นด้วยนะครับ ใน blog post ของ Coinbase ก็รายงานว่าปริมาณซื้อขายเฉลี่ยต่อวันนะขึ้นที่ หกพันสองร้อย ในปีที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นเปลี่ยนการขยายรายชื่อนะครับ ขายโทษนะ อันนี้ก็คือฟิวเจอร์ การซื้อขายล่วงหน้าแบบถาวรจาก สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยหก ในเดือนธันวาคม ฉะนั้นการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็บันทึกถึงความสนใจนะครับ ของชุมชนคริปโตเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างขวางนะ ประมาณการซื้อขายที่สูงขึ้น แล้วก็ประวัติที่สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับ ขณะนี้มีแผนที่จะขยายการดำเนินงานนะครับ เพิ่มเติมเมื่อเรื่องของกฎระเบียบนะครับ สนับสนุนคริปโตจะเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา Coinbase ก็จะเน้นนะครับ ไปที่รายการวันแรกมากขึ้น ต้องการให้ผู้ใช้เนี่ยเข้าถึงตลาดและโครงการเกิดใหม่นะ คือตั้งใจที่จะมีเหรียญพวกเหรียญต้นน้ำ เขาก็เลยตัดสินใจนะครับ ที่ถ้าเกิดในกรณีที่เรื่องกฎระเบียบเนี่ยของอเมริกามันชัดเจนแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือ Coinbase เนี่ยจะมีอีกประมาณ แปดสิบ รายชื่อเลยนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นโครงการใหม่ๆ เข้ากระดาน Coinbase เพื่อจะผลักดัน Market Cap นั่นเอง ต่อไปนะครับก็เป็นเหรียญ Alchemy Pay นะครับแนวต้านที่สำคัญคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ วันนี้ขึ้นมาถึง ศูนย์จุดห้าแปด ได้แล้วนะครับณที่ผมทำคลิปอยู่ ก็คิดว่าน่าจะขึ้นต่อเพราะผมดูแรงซื้อของกราฟวีคแล้วนะครับ รอบนี้น่าจะขึ้นไปถึงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะ แล้วก็จะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยไม่รู้นะครับ จะผ่านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะมันค่อยๆกระดึบขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเนาะ ฉะนั้นเขาบอกว่าการเคลื่อนตัวเนี่ยเหนือจุดนั้นทำให้รูปแบบ Double Top เนี่ยเป็นโมฆะ ซึ่งเป็นสัญญาณถึงขาลงที่ได้รับความนิยมในตลาดนะครับ อันนี้ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี หรือ Relative Strength Index นะครับ พวก อาร์ เอส ไอ พวกนี้ และตัวชี้วัด เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้นต่อไปนั่นเอง โดยมีการเคลื่อนไปยังจุดซื้อมากเกินไปด้วยของ Alchemy Pay นะครับ ย้ายไปจุดอ่าอ่าตัวของแนวต้านที่ขึ้นสูงสุดเนี่ยของ Murray Matt Line นะครับ เขาก็วิเคราะห์นะ นะครับ วิเคราะห์ราคาของของกราฟเนี่ยใน Trading View นะครับ หลายตัวเลย อย่าง Manta นะครับ ก็เป็น Access a w a อีกตัวหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Alchemy Pay เนี่ย ผมคิดว่าราคาน่าจะ น่าจะแรงด้วยนะครับ น่าจะเป็นตัวที่แรงมากๆนะ ตัวของ Alchemy Pay เนี่ยก็เป็น เป็นเหรียญที่ดีนะครับ เป็นโปรเจกต์ท็อประดับโลกเลย ผมก็คิดว่าในรอบนี้ราคาน่าจะไปติดที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด นะครับ จะไปต่อหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เอา ศูนย์จุดเก้าแปด ให้ผ่านก่อนก็จะรู้แล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะผ่านวันไหนด้วย ต่อมานะครับ ข่าวสุดท้ายของคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะครับ ก็พูดถึงเรื่องของสินทรัพย์เนี่ยแหละนะครับ เขาก็เล่นพวกอสังหา พวกทองคำ พวกคริปโต โดยเฉพาะบิตคอยน์ คุณโรเบิร์ตคิโยซากิคือคุณที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจนะครับ แกก็บอกว่าถ้าเกิดแกเนี่ยมีคนตั้งใจจะฝาก หนึ่งพัน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดใครออมทองไว้เนี่ย ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปด ดอลลาร์นะครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปลายปี เห็นไหมครับ เราเห็นการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์นะครับ ที่เป็นกงล้อทางด้านตรงข้ามกับดอลลาร์อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ทำให้เห็นว่าจากพันดอลเนี่ย แค่พันดอลเองนะ ก็ลงทุนไปในตัวนั้นก็จะได้เป็น พันสองร้อย กว่าดอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่สะสมหรือ portfolio เนี่ยค่อนข้างดี โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็ตัวของ LUNA นะครับ Classic เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี